สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวน้ำยาทำความสะอาดและขจัดคราบน้ำบนผิวรถของแบรนด์ WACA กันเหมือนเดิมนะคะ ตัวน้ำยาสามารถทำความสะอาดภายในรถได้ทุกพื้นผิวเลยนะคะ ทั้งเบาะหนังคอนโซลไวนิลหรือพรม และยังช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีก ตัวน้ำยาเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ สามารถดับกลิ่นภายในรถได้ด้วย และที่มีประโยชน์มากๆเลยก็คือเขาสามารถขจัดคราบน้ำบนผิวรถได้ด้วย พอเวลาที่ฝนตกแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาล้างรถใช่ไหมรถของเรามันก็จะเป็นคราบน้ำคราบสกปรกแบบนี้เลย ถ้าใช้แค่น้ำเปล่าล้างกับผ้าเช็ดธรรมดาแบบนี้มันจะไม่ออกนะคะ ต้องใช้น้ำยาที่ช่วยขจัดคราบน้ำคราบสกปรกของแบรนด์ WACA นี่แหละค่ะถึงจะเอาออก ใช้งานก็ง่ายมาก แค่ฉีดลงไปบริเวณที่เป็นคราบน้ำที่ฝังแน่นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดออก แค่นี้ก็ไม่มีคราบสกปรกมากวนใจอีกแล้ว เปรียบเทียบให้ดูก่อนและหลังลงน้ำยาแบบชัดๆเลย แนะนำคนมีรถควรมีติดไว้สักขวดเลยนะคะ ตอนนี้ TikTok เขามีแคมเปญช็อปมันกลางเดือนด้วย มีทั้งคูปองส่วนลดแล้วก็จัดส่งฟรีเลย คือคุ้มมาก เพราะงั้นอย่ารอช้ารีบกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะคะ